ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยม ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและนำไปประพฤติปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะเป็นผลดีก็คือเกิดกุศลขึ้นใน กายวาจาใจของเรานั่นเอง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปธานสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ความเพียรชอบ เนื้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สัมมาประธาน ความเพียรชอบสี่ประการคือ หนึ่ง สร้างฉันทะ พยายามปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อป้องกัน บาปอกุศล ที่ยังไม่เกิด มิให้เกิดขึ้น สอง สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียรประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อละบาปอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้ว สาม สร้างฉันทะพยายาม ปรารภความเพียรประคองจิต มุ่งมั่น เพื่อทำกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สี่ สร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหาย พิญโยภาพไพบูลย์ เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่ เกิดขึ้นแล้ว ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกานิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สิบสามหน้าที่ยี่สิบสาม พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปธานสูตรก็คือความเพียรชอบ จะเกิดขึ้นได้ก็คือการเจริญสตินั่นเอง การที่เราเจริญสติได้ นี่แหละเป็นการสร้างความเพียรให้เกิดขึ้น ในจิตของเรา จิตของเราถ้า ไม่มีการปรารภความเพียรไม่มีการทำความเพียร ความเพียรก็จะไม่เกิด ความแข็งแรงของใจก็จะไม่มี แต่ว่า ใจของเราจะแข็งแรงได้มีความเพียรได้ ก็ต้องโดยอาศัย การปรารภความเพียรบ่อยๆนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้บรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร